ค่ะ
ฉันชอบเรื่องปาฏิหาริย์
อยากได้ไหมล่ะเดี๋ยวหนูสั่งให้
อะไรอ่ะ
พระธาตุไง Shopee ค่ะ100 เดียว
เสกได้ อ้าว
พวกน้ำยาบางอย่างน้ำยาที่เอาไว้สำหรับเคลือบพอมันแห้งความชื้นมันหายมันก็จะตกสะเก็ดเป็นเม็ดๆง่ายมาก เอาไปให้อาจารย์เจตรวจ
แต่พระธาตุมีจริงๆมีจริงๆใช่ไหมมีจริง
พระธาตุมีจริงๆ
พระตามคำสอนพุทธก็คือพระธาตุที่มีจริงๆและที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเป็นพระธาตุที่เกิดจากกระดูกของพระอรหันต์
อ่า
แล้วพระธาตุเสด็จพระธาตุเสด็จเหรอเธอ
ธรรมดา และเสด็จมาจากไหนและที่หนูเห็นเสด็จส่วนใหญ่คำถามคือเสด็จมาจากไหน คนที่ไม่มีความรู้ก็โดนหลอกกันเนี่ยหนูสงสารชาวพุทธมากเลยก็ไปเชื่อว่าจริงๆความเชื่อใดๆทั้งหมดไม่มีผิดถูกนะคะพี่น็อตมันอยู่ที่วิธีการปฏิบัติต่อความเชื่อของคนมากกว่าว่าเอาความเชื่อไปทำอะไร
ก็ตื่นเต้น อืม จริง ครับ
ค่ะ
ฉันคิดถึงเธอ
อืม
ฉันคิดถึงเธอ
แต่เลยต้องเชิญมา
หนูก็รู้เนี่ยเป็นวันพระเนี่ยหนูแต่งตัวมาพร้อมปฏิบัติธรรม
แพรรี่
เรียบร้อยมาก
แล้วเนี่ยค่ะ ชุดขาวเรียบร้อยมาก
นุ่งขาวห่มขาว
นะคะกาลเทศะ
นี่ดูเสียงสิเห็นไหม
เออ
ค่ะพี่มดดำสวัสดีพี่น็อตสวัสดี
สวัสดีครับคุณแพรรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ดาด้าสวัสดีค่ะ
เนาะ วันพระฉันชอบเรื่องปาฏิหาริย์
ค่ะ อยากได้ไหมล่ะเดี๋ยวหนูสั่งให้
อะไรอ่ะ
พระธาตุไง
พระธาตุ
ทำสั่งเสกได้เหรอแพรรี่เสกได้
Shopee ค่ะ100 เดียว
อ้าว
ไม่ต้องไปรอหลวงพ่อไม่ต้องไปวัดไม่ต้องเดินทางไปไกลอุบลไกลมาก
เดี๋ยวนะ จริงเหรอ พระธาตุมีขายใน Shopee แล้วเหรอ
มีขายใน Shopee แล้วเหรอ เอามา
ถาม
อุบล
ก่อนเราต้องสวดมนต์ไหว้
จริง
ไม่มี
พระก่อนพระจะมา
โอ้ยจริงด้วยอ่ะมีขายอ่ะ
โอ้ย 100 เดียวดิ 100เดียวเอาอาจจะเอาแบบไหนได้หมดค่ะพี่น็อตขา
จะเอาสีไหนได้หมดเลย
จะ
มีแบบ
เหรอ
เอาสีไหนแบบไหน
ไหนบ้างพระธาตุใน Shopee มีแบบไหนบ้าง
อันนี้มันจะไม่รู้ว่าเป็นซิลิก้าเจลหรือว่าเป็นตัวเรซิน
อ๋อ
อ๋อ
ที่ใส่พวกกองน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
วัสดุหลากหลายด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็พวกซิลิก้าก็จะแบบมันจะอยู่ในพวกผ้าอ้อมเด็กสารกันชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ที่มันจะเป็นแบบว่าเม็ดสีฟ้าๆอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอแต่ที่ Shopee
เขาสำหรับกันชื้นสมัยก่อนเนี่ย
อ่าอ่า
มีคนอ่ะมันอุตริมันเอาอันนี้มันไม่ใช่อุตริหรอกเขาก็ตั้งใจแหละสมัยก่อนพระเกจิเขาจะมีพวกชานหมากของเขาแล้วก็เส้น
ครับ
พระเกจิจริงๆนะ
เกศาเส้นผลอันนี้พระเกจิจริงๆ
สังเกตจริงๆที่ปฏิบัติจริงๆ
แล้วก็ลูกศิษย์ก็ต้องการจะเก็บของครูบาอาจารย์ไว้ให้มันอยู่คงสภาพ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาไอ้พวกสารกันชื้นเนี่ยไปใ
อืม
อ่า
ส่แล้วก็ไปตั้งโชว์โดยที่ไม่บอกคนที่ไปกราบไปไหว้
อืม
อ่า
พออีกคนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ไปกราบไปไหว้แล้วเห็นก็นึกว่าอันนี้คือ
อ๋อนี่คือพระ
พระ
ปาฏิหาริ
ธาตุ
ธาตุ
ย์คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมแต่มันไม่รู้ว่ามันเป็นวัตถุกันชื้น แล้วมันก็กราบกันใหญ่เลยทีนี้
แค่ป้องกันการเสื่อมสลายเฉยๆ
ใช่ค่ะแล้วก็
ไม่อันนี้ฉันเถียงนะอันนี้ฉันขอเถียงเธอ
ค่ะ
ฉันน่ะเก็บหลวง เกศาหลวงปู่หงอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนท่านมรณะ
อืม
มันเป็นจริงๆนะเธอ
ค่ะ ง่ายมาก เอาไปให้อาจารย์เจตรวจ
แล้วเป็นยังไง
หรือไม่ก็อาจารย์ออส
ว่าเม็ดนั้นคืออะไรเออจริงมดดำ
ตรวจได้ว่ามันคืออะไรแล้วเขาให้คำอธิบายได้พี่มดดำจริงๆมันมีพวกสารมันมี
อ๋อบางทีอาจจะเป็นลาเชื้อลงเชื้อรา
ปะโถเอ้ย
พวกน้ำยาบางอย่างน้ำยาที่เอาไว้สำหรับเคลือบ ของหรือวัสดุแล้วพอมันแห้ง
อืม
ความชื้นมันหายมันก็จะตกสะเก็ดเป็นเม็ด
อ้าวเหรอ
อืม
ๆไอตอนที่แรกมันจะเป็นน้ำยาก่อนค่ะมันมีบางตัวและพระเดี๋ยวนี้ก็คือฉลาดในทางวิทยาศาสตร์แต่เอาวิทยาศาสตร์มาใช้เพื่อการเล่นกล
ค่ะ อืม
แล้วก็มาหลอกฆราวาสเหมือนตัวเองอะที่บอกว่าเหงื่อเป็นพระธงพระธาตุเป็นอะไร
เป็นพระธาตุ
เมื่อก่อนนี้ไม่ก็
ก็คือเอาน้ำมาอันนี้มันจะมีสารบางตัวบางอย่างหนูจำชื่อไม่ได้แล้วก็เอามาทาตัวไว้แล้วก็เหมือนเป็นน้ำรู้สึกนึกว่าเหงื่อจริงๆไม่ใช่มันคือตัวน้ำเคมีบางอย่าง
อ๋อ
เอาง่ายๆเราย้อนกลับไปก่อนเมื่อก่อนพระทางเหนือนะโมตัสสะพรมบังบัง
ยังอยู่เลยครูบาคนนี้
นะก็คือพรมปุ๊บ
แล้วก็
พระธาตุจะเสด็จเพราะพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าพระบรมมหามาพระสารีธาตุเนี่ยหรือ
พระธาตุมาตาม
ค่ะ
พระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีมากกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายใน
ค่ะ
ในมหาสมุทร
ท้องทะเลมหาสมุทร
ก็เพราะว่ามันอ้างแบบนี้แหละมันก็เลยหาช่องได้ค่ะ
อืม
ต้องถามพี่วูดดี้เพราะพี่วูดดี้เคยไปทำรายการด้วย
อ้าวเธอจะไปแว้งเขาสิ
เอาเรื่องจริงเขาไปทำรายการเลยพี่มดดำ
เหรอ ฉันรู้
เอาเขาไปทำรายการจริงๆก็ต้องถามเขาว่าจริงเท็จยังไงเพราะพี่วูดดี้เป็นคนไปทำรายการเลย
แต่เดี๋ยวเพื่อความเข้าใจผิดเข้าใจถูกแล้วกันนะแต่พระธาตุมีจริงๆมีจริงๆ
อืม
พระธาตุ
ใช่ไหม
พระ
มีจริงๆ
มีจริงๆใช่ไหม
ธาตุมีตามคำสอนพุทธก็คือพระธาตุที่มีจริงๆและที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเป็นพระธาตุที่เกิดจากกระดูกของพระอรหันต์
อ่า อ่า
จากการที่คือชาปนกิจเผาปกติ
แล้วพระธาตุ
ครับ
ธรรมดา
เสด็จพระธาตุเสด็จเหรอเธอ
และเสด็จมาจากไหนและที่หนูเห็นเสด็จส่วนใหญ่คำถามคือเสด็จมาจากไหน อยู่ดีๆเสด็จมาจากไหน
เออ
เสด็จมาจากลาซาด้าหรือเสด็จมาจาก Shopee หรือเสด็จมาจากอะไร
ไม่เลยเขาบอกว่าโหถ้าสวดมนต์เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถ้าเราพระธาตุจะเชิญพระ
อี
หนู
ธาตุมา
บ้า
ไม่เชื่อหรอกค่ะพี่หนูไม่มีทางเชื่อเลย
เต็มเลย
คือ
ว่า
ไอ้แพรรี่มันมี
ปัจจุบัน
มันก็มีไม่ใช่หรอ
ไม่แต่ปัจจุบันเนี้ย
มันมี
มันยังมี
ก็เพราะอ้างอย่างนี้แหละเขามาถึงหลอกกันไงพี่มดดำว่ามันเสด็จมา
แพรรี่ พระธาตุจริงๆปัจจุบันนี้มีไหม
พี่เป็นกระดูกมีสิคะและก็ต้องระวังด้วยเพราะบางอันมันไม่ใช่กระดูกที่มาจากของพระเกจิหรือของพระ
มี
เดี๋ยวก่อน
อรหันต์ที่ท่านปฏิบัติดีมีบางอันมันมาจากเปลือีกหอย
ม
มันมีบางอันด้วยที่มาจากเปลือกหอยและคนไม่รู้
ไม่ใช่ เธอ ฟังนะ เหมือนหลวงปู่ผัดหลวงพ่อผัดที่เชียงใหม่แต่ท่านไปนานแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาจะเผาศพอะศพลอยขึ้นเธอไม่บอกอย่างนี้มีเคนยกเหรอ
ยังไงคะ
อยู่ดีๆศพลอยขึ้นจากเตาต่อหน้าเมื่อก่อนคนเชียงใหม่เขาจะเผาแบบว่า
อืม
เหมือนไม่ได้เป็นเมนอย่างนี้ถูกต้องป่ะ
ค่ะเมลอย
แบบว่า อเมลอยเออ
เป็นเมนก็จะเห็นศพลอยขึ้นอย่างนี้หมายความว่าไง
พี่มดดำบางทีการเผาเนี่ยถ่านมันก็มองไม่เห็นแล้วเพราะว่าถ่านมันแดงๆแล้วก็คิดว่าศพท่านลอยจริงศพท่านไม่ได้ลอยแต่พอเปลวไฟที่มันเยอะมันก็เหมือนทำว่าท่านศพท่านลอยแต่จริงศพท่านไม่ได้ลอยหรอก
เออก็จริงใช่อันเนี้ยจริง อืม อืม
แต่เขาบอกพระธาตุมีจริงกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมัยก่อน
ก็เนี่ยหนูกำลังอธิบายให้ฟังถ้ามีลักษณะที่มันเป็นกระดูกแล้วก็คือแบบเขาก็จะอ้างว่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านละกิเลสมันก็จะฟอกธาตุขันธ์ก็ชอบใช้คำนี้ตามสายพระที่เขาเชื่อเรื่องพระธาตุซึ่งหนูไม่ติดถ้าจะอ้างแบบนั้นแต่มันต้องไม่ใช่ลักษณะที่มันเกินกว่าพระเจ้าไปอีกคือแม้แต่เหงื่อใครอะไร
ครับ อ๋อ
อันนั้นฉัน
ก็เป็น
อันนั้นมันเกิน
ไม่เชื่อ
หมด
ไปอันนั้นมันเกิน
เออเกิน
มันก็
ไป
ไป
แต่ต้องบอก
ใช่เราต้องแยก
อันนั้นมันเกินไป
อันนี้เราต้องอันนี้ขอเถียงว่ามีไหมในฐานะตัวเองกราบไหว้เกจิอาจารย์มาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เมี
เราเชื่อว่ามี
ฉันเชื่อว่ามี
มีมี
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีแต่ถามว่าทุกวันนี้อยู่ดีๆแบบว่าพรมน้ำมนต์ปุ๊บแล้วพระธาตุเสด็จ
ค่ะ
อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่มี
ไม่ใช่เออ
อันนี้ยาก
อยู่ดีๆเหงื่อออกมาเขา
ก็จะมัน
เป็นพระธาตุ
ยังไม่ทันจะตายแล้วมันจะเป็นพระธาตุได้ยังไงล่ะ
อืม
ก็นั่นแหละประเด็นปัญหาคือมันเริ่มไปกันใหญ่เพราะว่ามันก็อ้างกันแบบนี้แหละบางคนก็ไปเอายกครูบาอาจารย์มาอ้างเพื่อจะ support ตัวเองแล้วหนูอยากเตือนว่าการทำแบบนี้ต่อให้มีจริงก็ผิด
อืม
อ้าวเราขอไปขอยากอีกทีนะเราต้อง
อืม
ค่ะ
อธิบายฟังเรื่องมีจริงๆไหมพระบรมสารีริกธาตุ
มี
มีค่ะ
มีจริงๆของพระพุทธเจ้าที่เป็นแบบว่าเวลาที่แบบเขาบอกพระพุทธเจ้าสิ
พุทธปรินิพพาน
แล้วไปอยู่ตรงนั้นเป็นพระเกี้ยวแก้วพระอะไรเงี้ยมีจริง
ใช่ค่ะมีค่ะ
มีจริงๆ
สิงคโปร์ก็มีพระบรมสารีริกธาตุมีจริงๆ
อืม
แต่ไม่ได้มีเยอะเหมือนที่เรา
พระ ไม่มีเยอะอย่างที่แบบมาพรมน้ำมนต์แล้วออกอย่างนี้เหงื่อเนี่ยไม่มี
อืม
แล้วไม่ใช่สีสวยๆอันนั้นเอาแล้วเอาสีผสมอาหารมาใส่หรือว่ายังไงสีสวยขนาดนั้น
แต่เอาจริงๆพระธาตุ อย่างพระเกจิอาจารย์หลวงปู่หวงหลวงปู่แหวนอะไรเงี้ย
ค่ะ
พระศิวลีพระอุปคุตอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีจริงๆ
ค่ะ
แต่มันเกิดจากการถูกเผาจนกลายเท่ากระดูกกลายเป็นพระธาตุเท่านั้นเองเออ
อย่างนั้นแหละแต่อย่างแบบว่าอยู่ดีๆแบบว่ามานั่งอยู่อูนะโมตัสสะสูถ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 ูแล้วนั้นมาไม่มี
แล้วเสกมาไม่มี ไม่มี
ไม่มีค่ะคิดว่าได้ค่ะ
อย่างนั้นจะไม่มี ฉันก็ไม่เชื่อว่ามี
อันนี้เข้าใจตรงกัน
หรืออยู่ดีๆที่แบบนั่งอย่างนี้ปุ๊บ
อะไรคะทำอะไรคะ
สวดเธอ
สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์
อ๋อส่วน
โว้
สวด ต้องฉันเคยเห็นเธออ๋อแล้วถู
ว่าอะไรอ๋อ ค่ะ ที่ไหนคะ ที่ไหน
<laughs>
ฮะ
คะ
ที่ไหน
ที่วัดเธอ
ที่ไหนคะ อ๋อ
แล้วบอก
เหรอ
แล้ว
โยเป็นคนมีบุญมากรับมาหน่อยซองอยู่ไหนนะอย่างนั้นไม่มี
ไว้แต่
ไม่มี
ค่ะ
คือที่แบบถูๆมันจะมีน้ำยาตัวที่มันทำให้เกิดเกล็ดได้
อ๋อ
ใช่แล้วคนก็ไม่คนที่ไม่มีความรู้ก็โดนหลอกกันเนี่ยหนูสงสารชาวพุทธมากเลยก็ไปเชื่อว่าปฏิบัติส่วนปฏิบัติค่ะแต่อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาโอ้อวดเพราะว่าโดยส่วนใหญ่การโอ้อวดแบบนี้มันเป็นที่มาของลาภสักการะเพราะคนพุทธเมืองไทยเรามันจะมีหมายเซวิธีคิดว่าถ้ายิ่งทำบุญกับพ่ออรหันต์
ก็ตื่นเต้น อืม อืม อืม
มันก็ยิ่งได้บุญเยอะ
ถูก
อืม
หรือพ่ออรหันต์ท่านละแล้วยิ่งบริจาคไปเถอะบริจาคไปเถอะเราเพิ่งมาพูดเรื่องทิศคมเมื่อไม่นานมานี้แต่ถามว่าคนพุทธจำไหมไม่จำ
ไม่จำเราขอนี้ไปที่ครูบาหนุ่ม
อืม ครับ
ครูบาหนุ่มรูปเป็นครูบาหนุ่มๆด้วยนะ
ค่ะ
พระธาตุส่วนใหญ่ถ้าสมมติเอาตามความคิดของฉันนะจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพระองค์นั้นมรณะไปแล้ว
มรณภาพไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ละสังขารไปแล้วอันนี้ฉันเชื่อว่ามีพระธาตุ
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติ
แล้วมีการเผาอะเผาจนเกิดขึ้นมาอืม
มีเผาไปแล้ว แล้วไม่ใช่แบบตายปุ๊บแล้วเกิดพระธาตุไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
อืม
ต้องเก็บอัฐิท่านอ่ะบางที
ไว้
ใช่
5 ปี10 ปีหรือบางทีหลายสิบปีกว่าจะเป็นพระธาตุเป็นก้อนๆขาวๆอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อย่างนั้นอ่ะแต่ปรากฏว่าพระครูบาหนุ่มรูปหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้างแม่อาตมาอากาศมันร้อน นั่งอยู่เฉยๆปุ๊บเหงื่อออกมาเป็นเม็ดสีเล็กๆวิบวับวิบวับนะลูกศิษย์เนี่ยลองเอามือไปลูบถูตัวกลายเป็นเม็ดสีเหล่านั้นนี่อย่างนี้เธอ
อืม
ติดออกมาจากติดมือออกมา
นี่ในสีอะไร
หรอ
พระไปล้างมือก็มีเม็ดสีหลุดออกมาจากร่างกายชั่วเนี่ยพระธาตุเสด็จมาอยู่ตามตัวพระองค์นี้
อย่างเงี้ย อ๋อ
กลายเป็นที่ฮือฮากันในโลกแบบว่าออนไลน์กันเหลือเกิน
ค่ะ
เจ้าอาวาสเขาบอกว่าไงนะฮะก่อนนั้นตัวเองไปกิจนิมนต์
ค่ะ
อืม
ไปกิจนิมนต์ที่อุดรธานี
ค่ะ
พบกับครูบาและ
รูปนี้ใช่ไหมที่ดังๆเนี่ยนะคะ
ถูกต้อง ก็เลยชวนมาอยู่ที่อุบลราชธานีด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็เห็นว่าครูบาชายมีความพิเศษ
ค่ะ
ร่างกายเวลาโกนผมปุ๊บจะมีเม็ดเล็กๆเกิดขึ้นมาเธอ
ครับ
ส้มบ้างชมพูบ้างจนญาติโยมบอกโอ้ตายแล้วศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ขอหน่อยไปบูชาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
มันเกิดจากอะไรอันนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
โดยตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะมนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะไม่มีการขยายเซลล์ได้ค่ะอันนี้เป็น ถ้าท่านแสดงว่าท่านจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะต้องเป็นสัตว์พิเศษหนูจะนิมนต์ท่านเข้าห้องแลบแล้วตรวจอย่างละเอียดค่ะ
คิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไร
เออ
ก็หนูบอกไปแล้วมันมีน้ำยาบา
เคมี
น้ำยาใช่ไหม
งอย่างและถ้าท่านคิดว่าท่านมีจริงนะคะแล้วลูกศิษย์เขาว่าโอ้โหท้าเหลือเกินด้วยนั่นมาเลยค่ะเข้าห้องแลบที่กรุงเทพนี้นิมนต์มาเลยและไม่ต้องนิมนต์หนูและไม่ต้องเชิญหนูไปพิสูจน์เพราะหนูไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์
เนาะ
อืม
เมืองไทยเรามีนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเยอะเดี๋ยวหนูให้อาจารย์เจตหรืออาจารย์ออสก็ได้ตรวจแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าคืออะไร
ตรวจปุ๊บก็รู้ว่าคือสารอะไร
ใช
รู้ค่ะมัน่บอก
แล้วทุกวันนี้คน
ใช่
ได้
ยังไปหาพระองค์นี้กันอยู่ไหม
เยอะแยะค่ะ
ก็ชาวบ้านก็ตื่นเต้นไง
อย่างที่สอง
เออ
เออ
ค่ะ
ปุ่มพรมน้ำมนต์
อะไรคะ
พรมน้ำมนต์
ค่ะ
พรมน้ำมนต์เธอพรม อู้ยพระธาตุเสด็จ แย่งกันใหญ่
มันมีอยู่คลิปหนึ่งเห็นชัดๆเลยล้วงมาจากกระเป๋าอังสะ กำไว้แน่นเชียวกำไว้แน่นเชียวสลับมือมันคือการเล่นกลทั้งนั้นเลยแล้วหนูถามว่าทำไปเพื่ออะไรทำแบบนี้
เออ
เวลาเขาเหมือนสาดน้ำมนต์เนี่ยก็จะคือปล่อยไปด้วย
ก็มันมาปล่อยไปด้วยค่ะแล้วจริงๆถ้าคนจับโป๊ะจริงๆช้าๆเดี๋ยวนี้กล้องเทคโนโลยีมันเอามาสโลว์
ก็แบมือไปด้วย
สโลว์
ได้อะไร
เออแล้วมัน
ได้
ได้หมด
ชัดด้วยสโลว์แล้วชัดด้วย
ค่ะมันก็จะเห็นว่าจริงๆมันไม่ได้มาจากปลายของไอ้ที่พรมน้ำมนต์ยาคาแต่มันมาจากกำมือท่านที่ท่านแบบล้วงสลับ
เออ
อ๋อ
ล้วงแบบเร็วๆแล้วท่านโปรย
โอ้ไปเล่น
อ่า
ค่ะ
มายากลให้คน
เป็นการเล่น
อืม
เลื่อมใสศรัทธา
มันเป็นเล่นมายากลเชิญพี่ลูกโป่งมาก็ได้มีอยู่คนหนึ่งที่เขาเป็นลูกศิษย์วัดแล้วเขาจะรู้ทำหมดเลยทำยังไงให้ประหลัดขิกตั้งทำยังไงให้พระในขันน้ำมนต์สั่น
อืม
อ๋อ
มันทำได้หมดทุกอย่าง
เขามีวิธี
คือรู้เทคนิค
เลยค่ะมันเป็นวิธีการเล่นกล
อ๋
อ๋อเหมือนเมื่อก่อนจะ
อย่างหนึ่ง
อ
บูชาประหลัดขิก
พี่เบิ้ มค่ะพี่เบิ้ม
แล้วขันน้ำมนต์สั่นทำยังไง
เขามีวิธีการค่ะมีวิธี
เขามีวิธี
หรอ
เขามีวิธี
การ
แม่เหล็กเหรอแม่เหล็ก
ที่แบบสั่นอย่างเงี้ยแล้วสั่นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะระบบแม่เหล็กระบบอะไร
อืม
อ๋อนางใส่
เออ
ทำได้
แม่เหล็กเหรอเธอ
มันทำได้ค่ะพี่มดดำ
ใช่ใส่แม่เหล็กดูดไงก็สั่นไง
ดูได้มาหากันอย่างนี้
เออ
อ๋อนางใส่แม่เหล็กที่แบบอู้
มันก็ดูด
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
นั่น มันคือการ
ควันขึ้นควันควันควัน
เคยจำได้ไหมมีอยู่เคสหนึ่งที่แบบเอาต่อ เอาต่อหัวเสือหรือต่ออะไรผึ้งใส่ในปาก
เออเออเอาไว้ในปากเออ
แล้วเอาแกล้งว่าเนี่ยสามารถเสกใบมะขามให้เป็นผึ้งได้
เออ
มันคือการเล่นกล
อ่า
เออเออ
แต่ตามประวัติอ่ะจริงๆถามว่าประวัติมีเรื่องเล่าคือหลวงพ่อเลยนะ ที่เป็น ของเป็นพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ย
ค่ะ
ไม่แน่ใจมัน
วัดมะขามเท่าอ่ะหลวงปู่สุขวัดมะขามเท่า
อืม
ค่ะ
เขาจะมีวิชาคือเสก
เสก ใบมะขามให้เป็นต่อ
ใบมะขามให้เป็นต่อ
อืม
ปรากฏพระของเราเอาบ้างเหมือนกัน
เขาก็เอาบ้างอยากเป็นบ้างอยากเป็นหลวงปู่บ้าง
อม อมตัวต่อไว้
ก็อมไว้มันมีวิธีการเลยอมได้จริงๆเพราะว่าหนูตอนที่หนูเป็นพระหนูไปพิสูจน์เลยให้พี่เบิ้มทำให้ดูว่ามันทำได้จริงๆไหมแล้วเขาก็ทำให้ดูจริง
อืม
อืม
ก็คือเอาตัวผึ้งมิ้นใส่ไว้ในปาก
ค่ะ
ไม่ตายด้วยนะ
แล้วก็ซ่อนไว้ไม่ตายค่ะ
แล้วมัน
แล้ว
แล้วไม่
ไม่กัด
ก็เคี้ยว
ต่อยปากเหรอ
เราเหรอ
ใบมะขามเอาดึงเด็กในออก
อ๋
อ๋อ
อ๋อนางดึง
อ
โอเค
เด็ก
มันมีวิธีมันมีเทคนิควิธีการ
เออ
อ๋อต้อง
อ๋อคือนางดึง
เออ
ไม่ต่อยละ
เด็กแรงออกแล้ว
ค่ะแล้วมันไม่ใช่ว่ามันไม่ตายทันทีนี่มันมีวิธีการค่ะทำได้
เออเออ
อืม
หมด
โอ้โถ
จริงๆความเชื่อใดๆทั้งหมดไม่มีผิดถูกนะครับพี่น็อตมันอยู่ที่วิธีการปฏิบัติต่อความเชื่อของคนมากกว่าว่าเอาความเชื่อไปทำอะไร
อืม จริง อืม
ถ้าเอาความเชื่อไปใช้ในทางที่ดีหนูคิดว่าทุกความเชื่อดีหมดเพราะมันส่งเสริมให้คนมีศีลธรรมให้คนเป็นคนดีได้ทุกความเชื่อเลย
อ่า ครับ อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีคนแสวงหาประโยชน์จากความเชื่อเอาความเชื่อไปหลอกลวงคนเอา
เอามา
อืม
ความเชื่อไปหากินอันเนี้ย
หากิน
ถูก
อืมอันนี้ไม่ถูกต้อง
ไม่ว่าความเชื่อไหนก็ไม่ดี
อืม
ถูกต้อง
คือใน
อืม
มันอยู่ที่ว่าใช้
เห็นด้วย
ฐานะตัวเองบางทีที่
ยังไง
ใช่
บอกเถียงก็คือฉันเถียงแบบว่า
ค่ะ
ฉันเคยอยู่กับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาที่ละไปแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ละไปแล้วหลายๆท่านน่ะก็มีจริงๆมั่นใจว่ามีจริงแต่แบบทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบว่า คนเราไปสร้างมูลค่าให้พระ
อืม
อืม
ถูกปะ
ถูกต้องค่ะพี่มดดำ
คนเราไปสร้างมูลค่าให้วัตถุมงคลน่ะ
อืม
คนเราไปสร้างมูลค่าให้เหล็กให้ดินน่ะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้น ขนาดเขาบอก content is king วันหนึ่งคอนเทนต์คือพระเจ้าแต่เราก็ลืมไปว่าคอนเทนต์ก็กลายมาเป็นพระเจ้ากับสิ่งมูเตลูเหมือนกัน
อืม
ถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วบางทีคนไปบวชเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าต้องตั้งใจที่จะศึกษาธรรมะจริงๆไปบวชเพราะบางทีไม่มีกินหรือบางไปบวชเพราะคิดว่านี่เป็นอาชีพหารายได้ได้
เป็นการสร้างมูลค่า
หรือบางคนอ่ะฉันเจอ
ใส่ยูนิฟอร์มคือถ้าใส่ผ้าเหลืองปุ๊บคือมันอัปเกรดความ
มีคนนับหน้าถือ
มีคน
ศรัทธา
ตามีคนยกมือ
กราบ
ความเชื่อ
อืม
ไหว้อืม
ถือไปเลยแล้วคนก็ไม่ค่อยจะตั้งคำถามโดยเฉพาะพระถ้าถูกมองว่านั่นคือพระ เป็นบรรลุธรรมไปแล้วเป็นพระอรหันต์ยิ่งมีอะไรมารับรองเช่นมีเหงื่อเป็นพระธาตุมีผมเป็นพระธาตุอะไรโอ้โหยิ่งนำมาซึ่งความแบบศรัทธาโดยยิ่งไม่กล้าตั้ง
เออ
แล้วหลวงแม่เธอฉันเชื่อหลวงแม่
คำถามเลย ใครคะ
พวกหลวงแม่ทั้งหลายอ่ะพวกหลวงแม่เนี่ยจะดูดวงแม่นเธอเพราะกระเทยมักจะคิดว่าตัวเองเป็นผู้มีอภินิหารเธอ
อ๋อ
อ่ะจริงไหมล่ะ
พี่มดดำทำไมอย่างนี้ล่ะ
อ่ะจริงๆพรายมัน
ถ่ายมัน
LGBT มักจะคิดว่าตัวเองอภินิหารแล้ว
ค่ะ
อ้าวส่วนใหญ่ 80% LGBT มูหมด
เออ
มูปุ๊บไปสักพักกระเทยก็ต้องว้าฉันมียานแล้ว
<laughs> เออจริง
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้จากผู
เออจริงจริง้
รู้จริงเหรอคะ
จากฉันผู้รู้ฉันรู้จริง
ค่ะ
อืม
แล้วสังเกตอ่ะจริงๆ
วงไหน
คนเราทุกวันที่ไปทำบุญใครจะคิดว่าไปนั่งหลับตาบ้างวะ ไปทำบุญก็ไปดูหมอเราตีความหมายของการเข้าวัดผิดตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
อืม
อืม
ผิดแล้วทุกวันนี้พระมีเป็นสถานที่มู เข้าไปแล้วต้องได้อะไรบางอย่างกลับมา
เออ
อ่ะถูก
ค่ะ
อืม
แต่วัตถุมงคลมาบูชามีความหวัง
ถ้าเข้าไปเฉยๆมันไม่มีหนูสมัยหนูเป็นพระนี่หนูประสบการณ์จริงคือตอนเช้าขึ้นศาลาทำบุญถ้าพระสวดมนต์นี่คนฟังเต็มศาลาเลยถ้าบอกเดี๋ยวพระเทศแล้วนะหายไปเลยเหลือประมาณ
อืม
4-5 คน
อืม
ใช่
ไม่มีใครฟังไม่มีใครฟังธรรมค่ะ
อืม
อืม
นะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.